Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ วันนี้อยู่กับพิมพ์เช่นเคยเนาะ แล้วก็สัปดาห์นี้จะเป็นดวงของวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยมีดาวย้ายทั้งหมด สอง ดวงด้วยกันนะคะ ก็คือดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ วันที่ย้ายนี่ก็จะเป็นวันที่ เก้า มีนาคม ส่วนอีกดาวนึงก็คือดาวอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนค่ะ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมเนาะ ก็เป็นการย้ายท้ายสัปดาห์วันสุดท้ายของสัปดาห์เลยนะคะ ความจริงเนี่ยเรื่องดาวอาทิตย์ส่งผลน่าจะไปส่งผลในช่วงประมาณ อี พี ที่ ยี่สิบสอง มากกว่าเนาะ แต่ว่าก็ฟังไว้เพื่อเตรียมตัวนะคะ ราศีธนูนะคะ ดาวพุธย้ายเนี่ยก็คือดาวพุธจะเป็นดาวคู่ครอง แล้วก็ดาวเกี่ยวกับการงานของราศีธนูนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะตึงทำอะไรก็ไม่ค่อยขยับไปข้างหน้าถึงขยับแล้วมันยังไม่ใช่อ่ะ รู้สึกว่ามันยังไม่โอเคนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยมันก็จะขยับขยายไปมากกว่าเดิมเนาะ ก็จะมีโอกาสได้เพื่อนใหม่ๆ หรือว่าได้พูดคุยเกี่ยวกับไอเดียที่เราคิดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำสักทีนึง สัปดาห์นี้ก็คือมีโอกาสที่จะได้ลงมือทำแล้วก็ทำมันแล้วนะคะแล้วก็โอกาสที่จะทำเนี่ยมันคือมันไม่ได้ทำอย่างเดียวอ่ะมีแนวโน้มว่าชาวราศีธนูจะต้องทำงานไปพร้อมๆกันอ่ะเหมือนกับหลายอย่างหลายโปรเจกต์ในเวลาเดียวกันนะคะมันอาจจะมีโปรเจกต์นึง final ช่วงปลายสัปดาห์พอดีเนาะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็คือต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันไปอีกพักใหญ่นะคะก็จะเป็นช่วงที่สมองจะระเบิดประมาณนึงเลยนะเพราะว่าตัวทำอันนึงใจไปทำอีกอันนึงสมองคิดอีกอันนึงนะคะประมาณนั้นเนาะส่วนดาวอาทิตย์นะคะย้ายไปในตำแหน่งที่เกี่ยวกับที่พักอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือได้ในช่วงนี้นะคะมีการขยับขยายหรือว่ามีความคิดที่จะโยกย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ได้นะคะหาบ้านเช่าใหม่หรือว่าหาหอพักใหม่นะคะในช่วงนี้ก็จะเจอที่ถูกใจแล้วล่ะแต่ว่าคิดว่าการย้ายจริงๆเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นหลังจาก ยี่สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปนะคะช่วงนั้นก็จะขยับขยายได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะเรื่องเกี่ยวกับการงานเราพูดไปแล้วแล้วก็มันก็อยู่ในกลุ่มดาวพุธอะนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเงินบ้างดีกว่ามีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนในโปรเจกต์ที่น่าสนใจซึ่งคิดว่ามันต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ก่อนๆที่ดาวศุกร์ย้ายแหละโปรเจกต์นั้นน่ะมันจะพัฒนาแล้วก็ก้าวหน้าไปมากกว่าเดิมแต่ถามว่ามันจะทำเงินในวันนี้เลยไหมมันอาจจะไม่ได้ทำเงินในวันนี้ขนาดนั้นนะคะนอกจากเรื่องในแง่ของการนำเงินไปลงทุนใน side project แล้วอ่ะสิ่งสำคัญที่ชาวราศีธนูจะคิดในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือเกี่ยวกับหนี้สินค่ะเช่นอยากจะใช้หนี้นะคะอยากจะปิดหนี้หรือว่าบริหารจัดการหนี้ใหม่ในช่วงนี้นะคะมีหนี้ใหม่ได้แล้วก็แบบเหมือนเอาเงินไปจ่ายหนี้เก่าได้นะคะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยพิมพ์ฝากนิดนึงโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนาะซึ่งดาวที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอ่ะมันไปอยู่ในช่องอาเลียที่แปลว่าป่วยแล้วก็มันก็จะมีดาวที่เกี่ยวกับช่องอาเลียมันสัมพันธ์กับเรื่อง เกี่ยวกับการเงินเรื่องอะไรที่เรากังวลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวระวังน้องป่วยหน่อยนะคะส่วนใครที่แบบจะไปรับน้องมาช่วงนี้ก็อยากให้แบบเช็คเรื่องสุขภาพของน้องให้ดีหน่อยเนาะว่าสัตว์เลี้ยงที่เรารับมาเนี่ยมันมีโรคหรือว่าแบบอะไรมาตั้งแต่แรกหรือเปล่านะคะส่วนเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะคือช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่มีสังคมใหม่หรือว่ามีไอเดียอะไรมากมายแล้วมีคนมาพูดคุยอ่ะทำให้คนราศีธนูมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะก็จะพูดคุยกับใครได้ง่ายแล้วก็มันเหมือนมีบทสนทนาให้คุยกันมี topic คุยนะคะคนโสดก็จะมีคนเข้ามาคุยแหละแต่ว่าอาจจะไม่ตัดสินใจที่จะแบบไปคบขนาดนั้นเนาะเพราะว่าดาวประจำตัวยังคิดถึงเรื่องเงินอยู่เลยอ่ะหายใจเข้าออกเป็นเงินนะคะแล้วยังมีแบบเรื่องหนี้สินให้ต้องคิดอีกอะนะคะส่วนคนมีแฟนแล้วนะคะคุณแฟนเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับมีโปรเจกต์ของเขามีอะไรที่แบบว่าเขาจะทำของเขาในช่วงนี้แล้วก็มีแวดวงสังคมของเขาประมาณนึงนะคะทำให้เรากับเขาเหมือนโฟกัสกันที่คนละเรื่องนะคะแต่ว่ากับคนรักเนี่ยความสัมพันธ์ก็ยังคุยกันดีอยู่นะคะในแง่ของสังคมอ่ะคนราศีธนูอ่ะมีเสน่ห์มากแต่กับคนรักอาจจะขาดเสน่ห์ไปนิดนึงในช่วงนี้นะคะก็ฝากหน่อยนึงเนาะในเรื่องนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะรายการสตาร์ราศีก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้พิมพ์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ